วัน ซี ค่ะขวัญข้าว เค วัน ซี น้องเพน เค วัน ซี ค่ะเพนเพน เค วัน ซี มาหรือยังของ แม็กซ์ เค วัน ซี ค่ะแม็กซ์ เค วัน ซี แม็กซ์ค่ะ อ่ะอ่ะมาเลยค่ะมันน้องตามมาแล้วค่ะ พีซเหรอคะ นีนค่ะน้องนีนน้องนีน นีน เค วัน ซี ค่ะ เชเช เค วัน ซี ค่ะเชเชค่ะเชเช เค วัน ซี ค่ะ พี่แช่ เฟอร์เฟอร์ค่ะเฟอร์เฟอร์ค่ะ เลิฟค่ะน้องเลิฟ เค วัน ซี ค่ะเลิฟ พี่แช่ เกรซกับเลิฟค่ะเกรซกับเลิฟ เค วัน ซี ค่ะ น้องคิส เค วัน ซี ค่ะคิส เค วัน ซี ค่ะ วันนี้รบกวนรับแล้วขอทางนิดนึงนะคะ โปโลค่ะโปโล โปโลอยู่ไหนคะ เด็กขอทางโปโลเห็นแม่ไหมคะเห็นแม่ โปโลค่ะ เอลลี่ เค วัน ซี ค่ะ โปโลค่ะ จ้าจ๋า เค วัน เอ อยู่ไหนลูกแบ่งมาบ้างไหมคะพอดี เอลลี่ค่ะ น้องที เค วัน ซี ค่ะที เค วัน ซี อยู่ไหนคะที น้องลูฟ เค วัน ซี ค่ะลูฟ เค วัน ซี ค่ะลูฟ